เอาแมนยูสู้ตายมาเจอกับเด็กผีทุกคน พวกเราแฟนปีศาจแดง
จองรถยนต์ Suzuki วันนี้รับดีลพิเศษ Suzuki Drive Your Dream พบกับข้อเสนอดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ เดือน หรือขับฟรี เก้าสิบ วัน พร้อมส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท หรือ Suzuki Worry Free โปรแกรม เจ็ด ปีเต็ม รับความคุ้มค่าที่คุณเลือกเองได้แล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki dot co dot th สร้างทีมสุดแกร่งที่คุณเลือกเองได้ ในกิจกรรม The Ultimate Draft ตามแบบฉบับทีมที่คุณชื่นชอบ กับนักเตะค่าพลังดีเยี่ยม ที่เกมฟุตบอลอันดับหนึ่ง FC Online เท่านั้นเล่นบนคอมมันกว่าแน่นอน คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมหรูบรรยากาศดีวิวสวย อาหารอร่อยราคาเป็นกันเอง สนามกอล์ฟตีสนุกท้าทายไปลองพักผ่อนกันได้ครับ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงในวันสงกรานต์นะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัย แล้วก็มีความสุขในช่วงเทศกาลหยุดยาว อย่าลืมกลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือว่าผู้มีพระคุณที่ท่านนับถือกันด้วย แล้วก็เล่นน้ำเสร็จก็เชียร์แมนยูไนเต็ดเจอกับนิวคาสเซิลได้ แข่งขันคืนนี้เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ตามเวลาประเทศไทยที่เซนต์เจมส์พาร์คก็มีข่าวดีก่อนเกมมาฝากกันด้วยนะครับ ในเรื่องของการเจอกับสาริกาดงนิวคาสเซิลซึ่งเกมแรกนิวเต็ดแพ้มาก่อนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดศูนย์ต่อสามเป็นผลงานที่ย่ำแย่มากๆในเกมนั้นครับ ใครจำกันได้สองผู้เล่นที่ติดโทษแบนในเกมนั้นก็คือบรูโน่แฟร์นันเดสกับอูกาเต้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยจะลงสนามได้ตามปกติ แต่น่าจะมีการหมุนเวียนผู้เล่นบางส่วนครับ จากบทสัมภาษณ์ของโอมาริมล่าสุด รวมถึงมีรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามมาฝากกันด้วยนะครับ แล้วก็ข่าวซื้อขายนักเตะก่อนเกม แล้วก็เป็นดีลที่หลายคนชื่นชอบครับ และลุ้นได้เลยกับสองดีลสำคัญ เช่นเดียวกับฝั่งขาออกก็มีสองดีลที่ยังต้องจับตามองครับ เพราะว่าดูแล้วน่าจะมีความเชื่อมโยงกันอยู่กับฝั่งขาเข้านะครับ วันนี้ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านไหนสะดวกสนับสนุนกันสามารถเลือกซื้อสินค้าที่ตะกร้าด้านล่างได้นะครับ ขอบคุณมากครับ เกมที่ยูไนเต็ดจะเจอกับนิวคาสเซิลคืนนี้จะเป็นเกมที่ สี่พัน ของปีศาจแดงในพรีเมียร์ลีกนะครับตลอดที่ลงเล่นมาตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับ สถิติออกมาบอกว่ายูไนเต็ดใน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เกมก่อนหน้านี้เนี่ยชนะไป หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เกมนะครับ เสมอ เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เกม แพ้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม เกม แล้วก็ยิงประตูได้ทั้งหมด หกพันแปดร้อยหกสิบ ประตูนะครับ เสียประตู ห้าพันแปดสิบสาม ประตู ผลต่างประตูที่ยิงได้กับเสียประตูอยู่ที่บวก หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็ถือเป็นการเดินทางที่ยาวนานต่อเนื่องในช่วงพรีเมียร์ลีกของปีศาจแดง แล้วก็เกมนี้น่าจะมีความหมายต่อสโมสรแน่นอนครับ ในเรื่องของประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นรูเบน อโมริมน่าจะพยายามเก็บชัยชนะให้ได้แม้ว่าจะต้อง rotation ผู้เล่นบางส่วนก็ตาม ในทางกลับกันเนี่ยเอ็ดดี้ฮาวกุนซือของนิวคาสเซิลมีอาการป่วยนะครับเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลในวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องอาการป่วยแต่อย่างใดทำให้เขาจะไม่ได้ลงคุมทีม ข้างสนามในเกมเจอกับแมนยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้ครับ จะให้ผู้ช่วยทำหน้าที่แทนที่บริเวณข้างสนาม ข่าวก่อนเกมจากคริสวิลเลอร์เนี่ยบอกว่า รูเบน อโมริมเตรียมจะเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในเกมนี้ที่ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับ โดยผู้รักษาประตูอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครับ อโมริมกำลังพิจารณา drop อังเดรโอนาน่าออกจาก สิบเอ็ด ตัวจริงครับ แล้วก็ให้อัลไทเบนดีลงเล่นในเกมนี้ ซึ่งก็มีข่าวหลุดออกมาเหมือนกันว่ายังไม่แน่ชัด ว่าในเกมลียงเนี่ยจะเป็นใครลงสนามนะครับ บางทีอีกมุมหนึ่งก็ต้องดูฟอร์มของเบนดีในเกมเจอนิวคาสเซิลด้วยถ้าเขาได้ลงเป็นตัวจริง ปีเตอร์ชไมเคิลอดีตผู้รักษาประตูของยูไนเต็ดในยุครุ่งเรืองเนี่ยก็พูดถึงโอนาน่าว่าเราคงรู้สึกไม่ปลอดภัยครับ เวลาที่มีเขายืนเฝ้าเสาในสนามเนี่ยมันมีปัญหาหลายอย่างที่อโมริมต้องจัดการนะครับ เรารู้สึกไม่สบายใจเลยถ้าต้องชี้ไปที่ผู้เล่นเพียงคนเดียวกับปัญหาที่เกิดขึ้น แต่การดูเขาเล่นก็ไม่ใช่เรื่องดีเหมือนกัน เราอยากจะขึ้นนำสองต่อหนึ่งแต่ก็กลัวว่าเดี๋ยวอีกทีมจะ comeback กลับมาแล้วตีเสมอเราได้นะครับ มาดูคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงที่น่าจะลงสนามในเกมนี้จากมุมมองของพวกเราออกมิวสไตล์นะครับ ผู้รักษาประตูอัลไทเบดีน่าจะลงเฝ้าเสาครับ เกมรับน่าจะมีการเปลี่ยนบางคนนะครับ เซนเตอร์ทางฝั่งขวาน่าจะเป็นนุสซามาสลุยเหมือนเดิม ตัวกลางเนี่ยอาจจะเป็นวิกตอร์เรเลิฟสลับมาลงเล่นบ้าง ซ้ายเป็นเลนี่โยโร่นะครับ วิงแบ็กสองฝั่งทางขวา อาจจะเป็นเดโกดาโลเหมือนเดิมได้ครับ ฝั่งซ้ายต้องลุ้นว่าลุคชอจะมีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริงหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็คงเป็น แพทริกดอกูเหมือนเดิมครับ มิดฟิลด์คู่กลาง manu โกเต้น่าจะได้ยืนก่อนหนึ่งคนแล้วพักคาเซมิโร่ไปนะครับ อีกคนน่าจะเป็นบูโน่แฟนเดส ด้านบนมีโอกาสที่เมสันเมาส์จะได้เล่นร่วมกับอเลฮานโดกานาโชหน้าเป้า อาจจะ drop และมูสลุนและให้โจโฉเซิร์กซีลงสนาม และก็ผลัดเปลี่ยนให้ฮอยลุนลงมาในครึ่งหลังอาจจะประมาณหกสิบ นาทีอะไรแบบนี้จากการวิเคราะห์ของสื่อครับ โดย key man สำคัญในเกมนี้ที่อาจจะเล่นลงเล่นบางช่วงบางตอนของเกมก็คือแม็กควาย อูกาเต้ คาเซมิโร่หรือแม้กระทั่งบูโน่แฟนเดสที่อาจจะมีโอกาสสลับลงตัวจริงหรือสำรองแล้ว โดนเปลี่ยนออกไปในครึ่งหลังหรือว่าลงมาในครึ่งหลังก็ได้นะครับ เพราะว่าผู้นี้คือแกนหลักของทีมเช่นเดียวกับนุสแซมมัสซุยเป็นอีกคนที่เล่นต่อเนื่องมาหลายเกมแล้ว การที่คอบบี้เมนูเมสันเมาส์กลับมาลงสนามได้ เช่นเดียวกับลุคชอ ก็น่าจะทำให้ทางเลือกในการหมุนเวียนมีมากขึ้นนะครับกับแผนของรูเบน อโมริม คริสเตียน เอริคเซ่นก็ให้สัมภาษณ์ร่วมกับลาบูสไฮลุนเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของรุ่นน้องนะครับที่ยังไม่ดีในตอนนี้เอริคเซ่นบอกว่ามันต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับบทบาทและก็ตำแหน่งใหม่ที่ลงไปในสนามครับผมคิดว่าทุกคนเนี่ยรู้ดีว่าเรามีนักเตะที่เก่งหลายๆคนครับแต่มันก็เป็นเรื่องของการปรับให้พวกเขาเข้ากับระบบของผู้จัดการทีมที่ต้องการให้ พวกคุณเล่นนะครับจากนั้นก็พยายามดึงศักยภาพออกมาแล้วก็ต้องใช้เวลาครับฮอยลุนก็พูดถึงอมริมเหมือนกันว่าคิดว่าเราเริ่มเรียนรู้กับระบบนี้แล้วแล้วครับแล้วก็เรียนรู้การเคลื่อนที่ระหว่างผู้เล่นผมว่ามันสำคัญมากๆฮอยลุนก็พูดถึงตัวเองเหมือนกันบอกว่าผมรู้มันเป็นส่วนหนึ่งของรายละเอียดสัญญา การที่มีคำวิจารณ์เกิดขึ้นก็เป็นเพราะว่าคุณทำผลงานได้ไม่ดีครับแต่เหมือนกับที่เอริคเซ่นบอกเลยเราต้องมีสมาธิแล้วก็พยายามหาวิธีสร้างผลงานออกมาให้ได้ข่าวย้ายออกของนักเตะยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับยูเวนตุสอาจจะพิจารณายืมตัวบวกออปชั่นซื้อขาดในการดึงลามูสฮลุนไปร่วมทีมนะครับ เป็นนักเตะที่พวกเขาเล็งมาอยากจะเสริมทัพก่อนที่จะแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลกในช่วงปิดฤดูกาล ด้วยฟอร์มของฮอยลุนตอนนี้นี่อาจจะเป็นเรื่องยากที่จะขายได้ราคาแบบไม่ขาดทุนตามค่าจัดจำหน่ายกับจำนวนสัญญาที่เหลืออยู่ของทีมนะครับเพราะว่าฮอยลุนเพิ่งเซ็นมาในฤดูกาลที่สองของเทนฮากยังมีสัญญายาวอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะทำอย่างไรถ้าจะปล่อยฮอยลุนออกไปซึ่งการปล่อยก็คงจะต้องมีหลายทางเลือกครับทั้งการปล่อยยืมบวกออปชั่นซื้อขาดหรือหาทางขายในราคาที่เหมาะสมซึ่งก็ต้องมาดูฝีมือของบอร์ดบริหารชุดใหม่อย่างคริสโตเฟอร์วิเวลและก็เจสันวิลค็อกถ้าจะปล่อยฮอยลุนออกไปจริงๆเรื่องนี้เนี่ยฟาบริซิโอโรมาโน ก็ให้ความเห็นกับดิวและมัวซูลแล้วก็อังเดรโอนาที่มีโอกาสได้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับเขาก็บอกว่า อยากให้สถานการณ์ทั้งสองคนเนี่ยเปิดกว้างนะครับซึ่งเรื่องนี้อาจจะแปรผันตามดิวฝั่งขาเข้าด้วยอีกคนที่ต้องจับตาดูก็คือมาคัสแรชฟอร์ดครับมีรายงานจากเจเรมี่ครอสบอกว่าแรชฟอร์ดเนี่ยจะหารือกับยูไนเต็ดและก็รูเบน อโมริมนะครับ ถ้าเขากลับมาที่สโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้การพูดคุยครั้งสำคัญซึ่งอาจจะเป็นครั้งท้ายเนี่ยมีจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างอโมริมกับแรชฟอร์ดก่อนจะตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรก่อนทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกานะครับ แรชฟอร์ดมีออปชั่นซื้อขาดกับวิลล่าอยู่ที่สี่สิบล้านปอนด์แต่ว่าวิลล่าสามารถเลือกใช้หรือไม่ก็ได้นะครับไม่ใช่บังคับซื้อขาดแต่อย่างใด อีกคนที่มีโอกาสย้ายออกสูงก็คืออันโตนี่ครับมีรายงานจากเปเรดิโอดิสตาเดปอร์ติโวสื่อฝั่งเบติสเองเนี่ยบอกว่า การเจรจาอยู่ในขั้นสูงแล้วนะครับที่เบติสจะดึงอันโทนีไปร่วมทีมเป็นการถาวร สัญญายืมตัวของอันโทนีที่ย้ายมาจากยูไนเต็ดมาที่เบติสจะสิ้นสุดในช่วงจบฤดูกาลครับแล้วก็สโมสรจากสเปนต้องการจะซื้อตัวเขาเป็นการถาวรเพื่อใช้ในฤดูกาลหน้านะครับ ทั้งดิวแรชฟอร์ด อันโทนีและก็ซานโชล้วนแล้วจะจะแปรผันตามดิวฝั่งขาเข้า ใหม่เข้ามาซึ่งสองดิวที่เชื่อมโยงอยู่นะครับแล้วก็ดูแล้วมีโอกาสจะเป็นแพ็คคู่ได้เหมือนกันถ้ายูไนเต็ดทำได้ตามเป้าในการปล่อยผู้เล่นออกรวมถึงลดค่าเหนื่อยผู้เล่นที่หมดสัญญารอรี่วิทเวลนักข่าวเดลติกเนี่ยบอกว่าการเซ็นสัญญากับมาโต้คุนย่าและก็เลียมดีแลบถือว่าเป็นไปได้ครับในการย้ายมาที่ยูไนเต็ดถ้าสโมสรสามารถจัดการเรื่องฝั่งขาออกหรือว่าขายออกได้เป็นอย่างดีนะครับยูไนเต็ดเนี่ย ต้องมองถึงการจ่ายค่าเหนื่อยคุนย่าด้วยซึ่งคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ตัวเลขนี้เขารับอยู่กับวูฟนะครับแล้วก็เพิ่งเซ็นสัญญาใหม่ออกไป โดยตัวเลขที่มาเชื่อมโยงอยู่ก็คือการปล่อยนักเตะอย่างจอห์นนี่อีแวนวิกตอเรียเลิฟคริสเอริคเซ่นและทอมฮีตันพวกนี้อาจจะทำให้ยูไนเต็ดเคลียร์เรื่องของค่าเหนื่อยออกไปได้นะครับแล้วก็ต้องดูเรื่องของการเงินว่าจะสามารถจัดการดีลนี้ได้ดีแค่ไหน มาโตคุนย่าเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์แต่ว่าตามเงื่อนไข ยูไนเต็ดสามารถเจรจาต่อรองกับวูฟได้นะครับเพราะว่าวูฟก็มีปัญหาเรื่องการเงินเช่นเดียวกันซึ่งเมื่อคืนเนี่ยคุณย่าก็ไป โพสต์อินสตาแกรมแล้วก็ลบออกไปในช่วงเวลาไม่นานนะครับ เขาโพสต์ว่าผมมีความสุขผมจะทำตามความฝันของผม ไม่ใช่ของพวกคุณนะดังนั้นใจเย็นกันหน่อยนะครับทำให้แฟนทีมหมาป่าหรือวูฟแฮมตันเนี่ยเดือดกันพอสมควรมันดูเหมือนว่าคุณย่าอยากจะไปยูไนเต็ดจนตัวสั่นนะครับจากที่แฟนบอลวูฟเนี่ยเข้าใจซึ่งคุณย่าตามข่าวอันนี้คือเขาชื่นชอบปีศาจแดงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่อาจจะเกี่ยวเนื่องกันในดีลนี้ วิทเวลอธิบายต่อไปว่ายูไนเต็ดเนี่ยคาดหวังจะให้เลียมดีแลบกองหน้าที่มีข่าวอยู่ตอนนี้อยู่กับอิปสวิช และมีโอกาสย้ายทีมเนี่ยจะลงเล่นเป็นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าส่วนคุณย่าถ้าได้มาจะเล่นเป็นตำแหน่งเบอร์สิบนะครับก็คือหลังกองหน้าเป็นตัวปั้นเกม การเซ็นสัญญาสองคนนี้เนี่ยก็ดูแล้วมีโอกาสเป็นไปได้ครับแล้วก็ กำลังถูกสโมสรพิจารณาอยู่เช่นเดียวกันกับตัวเลือกอื่นๆครับซึ่งมีการพูดคุยถึงหลายเป้าหมายเลยทีเดียว จากการคำนวณแล้วสองดีลนี้ก็คงจะต้องใช้เงินประมาณ หลักร้อยล้านปอนด์นะครับเพราะว่าเลียมดีแลบอยู่ที่ประมาณสี่สิบล้านปอนด์บวกลบเล็กน้อยเช่นเดียวกับคุณย่าก็คงจะไม่ต่ำกว่า ห้าสิบหกสิบ ล้านปอนด์แน่ๆ ซึ่งมาดูจากดีลฝั่งขาออกอย่างอันโทนีซานโชแล้วก็แรชฟอร์ดเนี่ยก็ตัวเลขก็พอดีกันครับถ้าปีศาจแดงอยากได้เป้าหมายอื่นอีกก็คงจะต้องไปลดค่าใช้จ่ายส่วนอื่นๆลงหรือว่าปล่อยนักเตะที่ไม่ใช่ตัวหลักออกไปเพิ่มเติมเพื่อเก็บเล็กผสมน้อยแล้วก็ซื้อดีลใหม่นะครับติดตามกันต่อเนื่องได้ในเรื่องของข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้รวมพลเชียร์กันที่อ๋องแมนยูสไตล์เหมือนเดิมในช่วง สามสี่ ทุ่มนะครับอาจจะขึ้นไลฟ์ในช่วงประมาณ สองถึงสาม ทุ่ม แล้วมาเชียร์ยูไนเต็ดเจอนิวคาสเซิลกันก่อนจะเป็นใบเบิกทางไปเจอกับเกมหนัก ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เปิดบ้านต้อนรับลียงในวันพฤหัสบดีต่อสู่ครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจครับเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ